สวัสดีค่ะ อีฟจาก starguidancetarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึง 15 ธันวาคมค่ะ จะบอกว่าตั้งแต่อ่านดวงมา 3 ลัคนาราศีชื่นใจมากนะคะ ดวงดีกันทุกลัคนาราศีเลยนะ ในเดือนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความ พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีในสิ่งที่ตัวเองเป็น มีความสุขมากๆเลยนะ ได้ไพ่9เหรียญแล้วก็มีไพ่ข้างๆเป็น10เหรียญแล้วก็1ไม้ด้วยนะคะ คืออาจจะมีความแบบว่าสดชื่นนะ ขอใช้คำนี้แล้วกันสดชื่นมากขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ สุขสมหวังแทบจะคือเท่าที่อ่านมาก็อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องการงานเล็กน้อยแต่อื่นๆรวมๆใดๆอ่ะดีหมดเลยนะคะ การเงินนี่ก็คือสุดๆนะคะ ไพ่10เหรียญขึ้นมาเลย การเงินดีเวอร์นะคะ ได้รับรายได้เข้ามาเยอะและ คือต้องบอกว่าดีซะจนไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ที่ไหนจะเอาเงินไปเก็บที่ไหนดีอ่ะ รวยอะไรขนาดนั้นย้ายค่ะอยู่ลัคนาราศีพิจิกกันดีกว่านะคะ ช่วงนี้ขอย้ายราศีอีกแล้วนะคะ มีเงินเข้ามาจากไหวพริบปฏิภาณหรือการทำงานของเราเนี่ยแหละ การมีช่องทางลู่ทางต่างๆของเราที่เราพยายามทำด้วย เขาเรียกว่าอะไรความสามารถของตัวเราเองนะคะ ในเดือนนี้เราก็ได้ผลตอบรับที่ดี การเงินดีแบบดีไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายดีจนเอาเงินไปเก็บไว้ไหนดี แบบว่าใช้ซื้ออะไรดี กินสตาร์บัควันละแก้วดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นเลย ก็คือการเงินดีมาก ตัวตนดีมาก สดชื่นสดใสขึ้น ในเรื่องของสุขภาพใครที่เคยเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้นะ คือช่วงนี้สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงมากขึ้น ขึ้นเยอะเลยอะ ต้องบอกว่าขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็การติดต่อสื่อสารเนี่ย เดี๋ยวนะขอดูนะ 1 2 3 4 5อาจจะมีโอกาสได้รับข่าวสารข่าวดีข่าวใหม่ๆ การติดต่อช่องทางใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งมันก็ทำให้นำมาซึ่งรายได้อีกดีมากๆเลยนะคะ แต่อีฟว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราต้องไปติดต่อสื่อสารมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆที่เราอาจจะยังไม่ได้เก่งยังไม่ได้ช่ำชองมากนะ แต่ตรงนี้ก็ศึกษาฝึกฝนเรียนรู้กันได้อาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานนั่นแหละการติดต่อสื่อสารในตรงนี้นะคะ การงานในเดือนนี้อาจจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหานิดนึง อยู่ในจุดที่อีฟก็คิดว่าเราอาจจะมีความเครียดบ้างแต่เครียดนิดๆอ่ะแบบแค่2ดาบอ่ะยังไงก็จัดการได้อยู่แล้วพิจิกก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วอะนะคะ ต้องมีไหวพริบในการแก้ไขปัญหานิดนึงเท่านั้นเอง 1 2 3 4 5 แล้วก็การงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลย แต่จริงๆจะบอกว่าไพ่ใบเนี้ย ประสบความสำเร็จแล้วไม่ต้องไปบอกให้ใครรู้มากก็ได้ค่ะ เพราะว่าข้อเสียคืออาจจะถูกคนหมั่นไส้เอาได้ เป็นลักษณะเนี้ยถูกอิจฉา ถูกพูดถึง ถูกแบบตำหนิวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ก็เงียบๆไว้ สมมติได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็น้อมรับ ไม่ต้องไปป่าวประกาศว่าฉันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพราวมากเลย ให้ปล่อยให้เขารู้เอง อะไรประมาณนี้อาจจะดีกว่าที่ไปป่าวประกาศ บางคนอาจจะแบบว่า บางคนโพสต์โซเชียลนึกออกไหม ขอบคุณที่ให้โอกาสก้าวหน้า แบบบางทีคนอ่านแล้วแบบมันอาจจะมีทั้งคนที่แบบส่งเสริม support แล้วคนที่หมั่นไส้เราค่ะ อาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึง แต่นอกนั้นก็คือดีหมดนะคะ อุปสรรคก็มีนิดหน่อยนิดเดียวนะคะ เล็กน้อย การสื่อสารอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะ หรืออาจจะถูกพูดถึง เขาเรียกว่าอะไรถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกเขาเรียกว่าอะไรให้บางทีมันอาจจะเป็นแค่การให้คำแนะนำอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มองให้มันเป็นเรื่อง positive เพราะว่าถ้าอันไหนเขาพูดแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าพัฒนาตัวเองแล้วมันเกิดประโยชน์เราก็เอามาใช้แต่ถ้าพูดไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อะไรก็ปล่อยผ่านมันไปประมาณเนี้ยนะคะสำหรับบางคนมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีบุตรมีน้องนะคะได้ด้วยเหมือนกันหรือได้รับข่าวดีเช่นเครือญาติ ของเรามีใครตั้งครรภ์มีหลานอะไรแบบเนี้ยเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะนุภาษาชาพันธุปุตตะ4 5 1 3 5โอเค หรือบางคนทำกิจการธุรกิจอะไรอยู่อยากทำ product ใหม่ๆหรือว่าใครที่ยังไม่เคยทำอะไรเลยอยากจะแบบว่าลองเปิดกิจการของตัวเองเปิดแล้วแต่ธุรกิจอะไรก็ได้นะคะช่วงเนี้ย partner หุ้นส่วนดีนะคะเขาจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือเราดีแล้วก็ดูว่าเราสามารถทำได้และธุรกิจเนี้ยดูไปได้ดีได้สวยมั่นคงมากถึงบอกว่าการเงินมันเข้ามาแบบ10เหรียญอะคือมีเยอะจนไม่รู้แบบว่าจะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนอะเข้าใจปะมัน feel ประมาณนั้นเลยนะคะ1 2 3 4 5ประมาณนั้นต่อมาในเรื่องของตนุภาษชาพันธุปุตตะอลิ อลิเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะคะมันเป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละว่าประมาณว่าถ้าเราประสบความสำเร็จก้าวหน้าก็ไม่จำเป็นต้องไปป่าวประกาศบอกให้ใครรู้มากนะบางทีอาจจะมีคนอิจฉาริษยาได้เล็กน้อยสุขภาพดีขึ้นนะคะไม่รู้ต้องอ่านอะไรเพราะว่าก็คือดีขึ้นจริงๆนะใครเคยเจ็บป่วยอะไรมาก่อนหน้านี้ต่อไปนี้ก็จะ แข็งแรงขึ้นมากๆมากๆแบบมากๆเลยนะคะส่วนในเรื่องของคู่ครองคนรักก็มีข่าวดีเกิดขึ้นอย่างที่บอกอาจจะหมายถึงการตั้งครรภ์มีลูกก็ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะบางคนแต่งงานมั่นหมายมีข่าวดีในที่นี้แบบถ้าคนมีคู่แล้วอย่างที่บอกไปอาจจะแบบเป็นการตั้งครรภ์นะเป็นในแง่นี้แต่ใครที่ยังเป็นแฟนๆกันอยู่ก็อาจจะหมายถึงว่าเราพัฒนาไปอีกขั้นอีก step นึงการจดทะเบียนการมั่นหมายกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ1 2 3 4 5 1 2ซึ่งเราอาจจะมีความวิตกกังวลใจในเรื่องของความรักอยู่บ้างแต่อีฟมองว่ามันเป็นอีฟไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องแบบ ทัศนคติหรือ เหมือนอะไรบางอย่างที่มันยังเป็นความวิตกหรือว่าการผูกมัดผูกติดเขาเรียกอะไรล่ะภาระพันธะอะไรบางอย่างที่มัน อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตของตัวคนรักเองหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่เราภาวะพะวงหรือมีความกังวลใจกัดกลุ้มกังวลใจอยู่นะแต่รวมๆณปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันดีอ่ะมันพัฒนาไปในจุดที่แบบว่ามั่นคงเกินกว่าแบบ มันไม่ได้เปราะบางง่ายๆถึงขั้นว่าจะต้องเลิกลากันอ่ะนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกมันค่อนข้างเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ความรักแบบคนโตคุยกันความรักแบบคนโตดีลกันอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้นะคะ ก็ดีเลยอ่ะไม่รู้จะอะไรเลยเนี่ยดูภาษาชาพันธุพุทธอริปานิวานัสุภากัมมลาภวินาศ แล้วก็ในเดือนนี้ถ้าจะให้สรุป รวมทั้งหมดนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนหรือสิ่งที่อยากจะบอกอาจจะเป็นไอ้เรื่องของการเริ่มต้นใหม่ การคลอดธุรกิจใหม่ การทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้โอกาสก้าวหน้ามันมาแล้วนะคะ ก็พยายาม 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 พยายามฝึกฝนศึกษาเรียนรู้เรื่องต่างๆที่เราอาจจะไม่ได้เก่งหรือไม่ได้ช่ำชองในสายงานนั้นๆที่เราตัดสินใจทำหรือเลือกทำก็จะทำให้เรามีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้น กล้าที่จะ ตัดสินใจมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลอะ คือคล้ายๆกันกับลัคนาที่อีฟทำไปมีอะไรบ้างนะ มีลัคนาราศีกันย์ ลัคนาราศีตุลเป็นแบบ ฟีลมันดีอะ คืออ่านไม่ถูกเลย ไม่รู้จะเตือนตรงไหนนะคะ มันดีไปหมดเลยนะ เดี๋ยวขอไปเปิดเรื่องการงานเพิ่มให้นิดนึงว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง คนโสดเรื่องความรักอาจเจอคนที่มีอายุมากกว่าอุปถัมภ์นะคะ ก็ดีนะ โอเค โอ้โห 10ถ้วย โอ้โห คือ ชื่นใจค่ะ ชื่นใจอะ ช่วงนี้อ่านไพ่แล้วแบบยิ้มแย้ม มันไม่ คือมันอ่านดีอะ ทุกคนมาฟังมันก็มีความสุข มันแฮปปี้อยู่แล้วนึกออกปะ แต่ถ้าวันไหนแบบดวงอาจจะออกแบบไม่ดีหน่อย เราก็ไม่อยากจะแบบ พูดให้มันไปในเชิงแบบลบไปทั้งหมดนะคะ แต่ว่าชื่นใจอะ โอ้โห อ่านมาแต่3ลัคนาราศีคือดีมาก Release your egg เดี๋ยวนะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ฉันก็ว่าฉันเปิดอะไร ฉันเปิดผิดกองนั่นเอง ขอโทษที ขอโทษที ไม่ใช้ใบนี้ Oracle Card You the right path นะคะ ในเรื่องการงานเขาบอกว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ ช่วงนี้การงานมันปัง ปังแบบปัง <laughs> ต้องพูดอะไรอีกอะ มันดีไปหมดเลยนะคะ ประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เงินเพิ่มเจ้านายรัก ควบคุมสถานการณ์ได้งานยากแค่ไหนก็แก้ไขได้อะไรประมาณนี้ แล้วไพ่ก็บอกว่าเรามาถูกทางแล้ว ไม่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่มันดีขึ้นแบบดีขึ้นมากๆเลย ช่วงนี้อาจจะพิจิกเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องพยายามแบบว่าเสริมเสน่ห์หรือสร้างออร่าให้กับตัวเองหน่อย บางคนถ้าชอบแบบพวกกำไลหินคริสตัลตามลัคนา อันนี้คือไม่ได้ขายของอะไรนะ เพราะอีฟไม่มี ในของลักษณะแบบนี้แล้วแค่บอกเฉยๆว่าบางคนอาจจะแบบใส่คริสตัลแบบนี้แล้วดูทำให้เรามีเสน่ห์แบบเพิ่มมีหินอันนี้แล้วเราจะดูแบบมีพลังงานดีขึ้นอะไรเงี้ย แล้วแต่ค่ะ whatever แล้วก็ไปหาพวกเครื่องประดับมาตกแต่ง คืออาจจะพูดง่ายๆอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้แบบแต่งตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะยิ่งมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรล่ะ การเจรจาสื่อสารอาจจะ smooth ขึ้นนะคะ เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจเวลาไปติดต่อประสานงานประมาณเนี้ย โอ้โห ไม่รู้จะอะไรมันดีขนาดนี้นะคะ ยินดีด้วยนะ โอเค ต่อมาในเรื่องความรักดีกว่า เอาคนโสดกันเลย โห ความรักยังเป็น The Sun น่ะ คิดดู ดวงคนเรามันจะดีแค่ไหนนะคะ Honeymoon Let go control issue และใบสุดท้าย Give your relationship a chance ฟังใจอีฟอยู่ไหน คนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลก็ได้นะคะ มีลักษณะ งานการที่มั่นคง บางคนได้พบเจอกับคนในเครื่องแบบทหารตำรวจครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้แบบเนี้ย บางคนไว้หนวดไว้เคราหน้าเข้มอ่ะ เป็นพวกคนในเครื่องแบบอะไรเงี้ยนะ มีอายุมากกว่า หรือบางทีอาจจะไปเจอคนที่เขามีทัศนคติความคิดที่มีความโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์ได้ไปต่อ คือความรักมันสดใส มีโอกาสได้แบบไปเดทไปเที่ยวไปเจอกันจากที่ข้างนอกนะ เน้นว่าอาจจะต้องแบบออกไปเข้าสังคมถึงจะเจอ อาจจะไม่ได้แบบว่า เป็นในเชิงสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ ต้องไปแบบออกไปติดต่อประสานงาน อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ลักษณะของคนที่จะเข้ามาก็อย่างที่บอกไปเป็นพวกทหารตำรวจคนในเครื่องแบบไว้หนวดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โจโฉเนี่ยให้ดูรูปแบบ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นคนจีนอะไรแบบเนี้ย อาจจะไม่ได้แบบ ต้องแบบทรงนี้เท่านั้นนะคะ แล้วไพ่วันนี้อาจจะสื่อได้ว่าเป็นแบบพวกชาวเอเชียอย่างงี้ก็ได้นะ กดจีนก็เป็นไปได้แต่ก็ไม่ต้องเป็นต้องไว้หนวดขนาดนี้นึกออกไหม ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีในความรักนะ ใครเจอคู่นะคะ เจอคนลักษณะแบบที่อีฟบอกอะประมาณนี้นะ ก็ลองทักมาบอกหรือ DM มาบอกกันได้นะคะ ว่าเป็นแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ยนะ มาเม้นมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ต่อมาสำหรับคนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะบ้าง อือฮึ Let go control issue new love และ Honeymoon นะช่วงนี้ Honeymoon ออกบ่อย ได้ไพ่คู่กันนะ คือขิงก็ราข่าก็แรงนะคะ ก็จริงๆเราได้ไพ่ King of Swords กับ Queen of Swords เป็นไพ่ของคนคู่กัน เป็นไพ่ของความเหมือนจะไปได้ แต่มันติดตรงนิดนึงเหมือนกับว่ามันเป็นสี่ถ้วยอ่ะ มันยังมีพลังงานบางอย่างที่ยังไม่ลงตัวนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความอีโก้หรือความคิดที่ไม่เชิงว่าแตกต่างเหมือนกันนี่เพลงหรือเปล่า มันเหมือนกับว่าเราแค่เป็นคนแข็งๆเหมือนกันทั้งคู่อ่ะ เป็นคนปากไม่ค่อยตรงกับใจ รู้สึกอะไรเราก็จะไม่พูดออกไปตรงๆแบบเนี้ยนะคะ นี่อาจจะเป็นความยากความเยอะนะคะ แล้วช่วงนี้เราไปโฟกัสเรื่องงานเราอินในเรื่องของการงานมาก เราก็เลยรู้สึกว่ามันพัฒนาไปได้ไม่เป็นดั่งที่ใจเราต้องการ หรือบางทีมันสลับกันได้ค่ะ คู่ครองคนรักของเราอาจจะยุ่งในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ แต่ก็ นะขอเพิ่มตรงนี้นิดนึง New Love คืออะไร You deserve love นะคะ เหมือนไพ่กำลังบอกว่าจริงๆอ่ะเราคือไพ่มันไม่ได้แย่นะคะ เราสามารถไปต่อกับคนนี้ได้แต่บางทีอ่ะไพ่ออกมาประมาณแบบ ถ้าคนที่เราดิวอยู่คนที่เราคุยอยู่เรารู้สึกว่าเขาเหมือนเราเกินไปมันแข็งเกินไปมันมีความอึดอัดในความสัมพันธ์เนี้ยเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเราสมควรที่ได้รับความรักที่ดีที่สุดเรา ทุกคนมันต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนึกออกปะคือเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกไปพบรักใหม่ก็ได้หรือว่าจะไปต่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้คือถ้าถามว่าเราไม่อยากไปต่อคนนี้แล้วเรารู้สึกมันอึดอัดมันตึงเกินไปไม่สบายใจเกินไปแบบเนี้ย toxic เกินไปก็มีโอกาสที่จะมีรักใหม่ๆเข้ามาแต่ถ้าเราอยากไปต่อกับคนนี้ก็พอไปไหวค่ะแต่อาจจะต้องปรับตัวกันเยอะนะแบบ ต้องลดความมีอีโก้มาเยอะมากๆเลยเพราะว่าดูดิเราได้ไพ่ของคนแบบ King of Swords Queen of Swords เนี่ยเขาลักษณะใกล้ๆกันนะคนเป็นคนแข็งๆทั้งคู่นะคะประมาณเนี้ยแต่อีกก็ไม่ได้เห็นภาพไพ่ของการเลิกลาไม่ดีถ้าเลิกลากันจริงๆพูดถึงนะเราก็จะไปเจอรักใหม่ที่มันเหมาะที่มันแมทกับเรามากกว่าอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ไม่ได้ดูแบบเป็นได้ไพ่เสียอกเสียใจอะไรเวอร์วังเป็นการจบหรือเลิกลากันด้วยดีมากกว่าถ้าไม่ไหวนะอีฟไม่ได้แบบเชียร์ให้ทุกคนทุกคู่ที่มาฟังแล้วต้องเลิกกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับบริบทของเราด้วยว่าเราโอเคไหมคืออีฟเคยพูดไปในหลายๆหลายๆคลิปแล้วว่าแบบเราต้องถามตัวเองว่าความสัมพันธ์นี้มันแบบว่า toxic หรือเปล่าล่ะเราโอเคกับมันหรือเปล่าถ้าเราโอเคกับมันโอเคก็ไปต่อแต่ถ้าเรารู้สึกอึดอัดแล้วไม่ไหวแล้วเราก็พูดความจริงไปดีกว่ายื้อไปให้มันนานกว่านี้แล้วสุดท้ายก็แบบผิดใจกันแบบสุดท้ายก็เลิกกันแบบว่าทะเลาะกันหาเรื่องเลิกกันอย่างเงี้ยก็ไม่น่ารักนะคะประมาณนี้นะต่อมา status สุดท้ายนะคะสำหรับคนมีแฟนแล้ว มีแฟนแล้ว High Priestess โอ้โห ขออีกใบหนึ่งนะแปลว่า โอ้ โอ้ <laughs> ฉันว่ามันใช่ทรงมันมาไม่ว่ามีโอกาสมีข่าวดีนะสำหรับใครที่แบบรอคอยเรื่องการตั้งครรภ์มีบุตรอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสแบบว่าตั้งครรภ์มีบุตรสูงมากอะ นี่ Healing Family Issue very soon ด้วยคุณพระข่าวดีหรือเปล่าโอ้ยไพ่ดีไปหมดตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นอะไร <laughs> นะคะโอ้ยอ่านแล้วรู้สึกแบบใจฟู ความรักความสัมพันธ์ดีมากนะคะแล้วก็บางคนมีไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรอย่างที่อีฟบอกไปเนาะมันแบบว่าเร็วๆเนี้ยแหละมันจะมี การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบมั่นคงมากขึ้นคู่รักบางคนแต่งงานคู่รักบางคนจดทะเบียนมั่นหมายมีลูกนะคะแล้วก็แบบอุดมสมบูรณ์มากเลยอะมันเป็นแบบความ perfect the world คือแบบว่าความสุขแบบ พูดไงดีล่ะคือความสุขอะมีความสุขอะนะคะสมบูรณ์ perfect มากเลยความรักครั้งนี้นะบอกอะไรดีเนี่ย เนี่ยดูดิแล้วดูไพ่จบขึ้นมาดิแต่งงานแน่นอนค่ะ หมั้นแน่นอน หรือว่า status แบบว่าชัดเจนเวอร์ๆแบบฉันเลือกคนนี้แล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วแบบมันจะได้ร่วมเขาเรียกอะไรร่วมหอลงโลงเหรอ อารมณ์ทำนองนั้นนะแบบได้รวมกันเป็นครอบครัวนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นน่ะ อารมณ์ทำนองเนี้ยนะคะ ไม่รู้จะอ่านอะไรอ่ะ ก็ขออวยพรแล้วกัน ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีความสุขในเดือนตุลาคมนะคะ เดือนหน้าก็เดือนวันเกิดแล้วนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จสุขสมหวังทุกอย่าง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้อีฟด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้ที่ IG starguidancetarot ใครยังไม่กดติดตามแล้วกดติดตามนี่ดวงแม่นขึ้นเลยนะ แม่นขึ้น 500% นะคะ บ๊ายบาย